โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Fortune Mouse นะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ มาเดี๋ยวไปแรกในผมจะประเดิมไปที่ bet ห้าสิบ เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ สามแปดแปด โกนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ดูซิว่าเกมนี้ผมจะกำไรออกไปได้หรือเปล่านะครับ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นเดือนเกิดนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกกับ สามแปดแปด โกนะครับ รับฟรีไปเลย ห้าร้อย นะครับ สามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับ ทำ turn ให้ครบ ห้า เท่าก็สามารถถอนออกมาได้แล้วนะครับ ค่ายนี้ bet ขั้นต่ำก็อยู่ที่ สาม บาทนะครับ แต่ก็แล้วแต่บางเกมด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอดัน bet ร้อยไปเลยเนาะเกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับ เป็นเกมแนวสุ่มนะฮะทุกคน เกมนี้ภาษาจีนก็เป็นตัวแพงสุดนะครับ โอ้โห นึกว่าจะโยนให้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นสาย auto สัก สามสิบหมุนแล้วกันเนาะ ได้เปล่า อุ๊ยอุ๊ย โอ้โห จังหวะนี้ มา ขอตัวแพงหน่อยแล้วกันนะ ภาษาจีนต้องมาแล้วป่ะทุกคน อุ๊ยอุ๊ย อื้อหือ เรียบร้อย หวานเลยครับผมทุกคน โอ้โห ได้มาหมื่นกว่าบาทเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ เผื่อว่าจะมีอะไรพิเศษมาให้ลุ้นนะครับ ตอนนี้ก็โยนไม่ยั้งเลยนะครับโยนติดต่อกันขนาดนี้รอบนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห ว่าแล้วเชียวทุกคน บวกมา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ auto เราเหลือประมาณ สิบ กว่ารอบนะครับ ผมจะเอา auto ให้หมดเลยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ สำหรับกิจกรรมช่องผมก็เดี๋ยวอีกสัก สองสาม วันแล้วกันเนาะ ก็จะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนได้เข้าร่วมกันอีกนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขอลองไปสองร้อยดูแล้วกัน รอบนี้ก็ตั้งใจว่าจะลองเล่นแบบไล่เบ็ดไปเรื่อยๆนะครับโอเค ได้อยู่ครับทุกคน โอ้โห บวกมา หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ มา ออโต้สัก สามสิบ หมุนแล้วกัน โอเค โอ้โห เรียบร้อยทุกคนบอกมาอีก สี่พัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ขนาดแถวเดียวนะ โยนเบ้า โอ้โห โยนหน่อยเพื่อน เบ็ดตั้งสองร้อยอ่ะ มา ตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่ายังได้กำไรอยู่นะ ไปต่อไม่รู้ว่าจะลดลงไปมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ เอาแล้วไง โอ้โห มาทุกคนผมขอใส่ออโต้อีกสัก สามสิบ หมุนแล้วกัน รอบนี้ไม่ลงให้ก็ขอย้ายเกมแล้วกันเนาะ โยนรอบเดียวนี่คือจบเลยนะฮะ มาต้องมาแล้ววะ ไหลมาเพื่อน สักทีเถอะ เบ็ดสองร้อย จะรุ่งหรือว่าจะร่วง อุ๊ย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  เอ้ย จัดไปครับผม ได้เปล่า ต้องมาแล้ววะ โอ้โห อะไรวะ โอ้โห ทุกคน เกินไปเปล่า บวกมา หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ มารอบนี้ขอแก้มือหน่อยแล้วกัน จะได้เปล่า ขออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มาเต็มแผงแล้วกัน มาไหลมาเพื่อน ไหลมาเพื่อน จะไปโดนตัวไหนนะทุกคน โอเค โอ้โห เสียดายมากนะฮะทุกคนดูดิ ถ้าส้มเป็นภาษาจีนนะ เรียบร้อย บันเทิงแน่นอนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทแล้วนะครับ แปดหมื่น ไปเป็นที่เรียบร้อยก็เลิกเลยดีกว่านะครับ จะไปต่อเกมไหนก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ